เตรียมจะไปตัดหญ้านะครับตอนนี้เราจะไปตัดหญ้ากันให้วัวครับนี่ ไปไปไปตัดหญ้าไปในไร่แล้ว ต้องเดินทางไกลเลยนะเนี่ย ต้องดูวิธีตัดหญ้าก่อน อ้าว
เครื่องของอะไรครับ Makita ครับ
ต้าครับตัวนี้
โอ้โห
Makita ซื้อมา 8,000 ครับ
เอาไปด้วยครับเดี๋ยวตากล้องไปด้วยครับ
ไปมา
ไปครับผม
เริ่มเลย
โอ้
นี่โดนหญ้า ว่า ตัดหญ้าอารมณ์นี้เรียก
นี่เขาเรียกว่ารถอะไรนะ
รถหลุน
รถหลุน
เขาเรียกว่ารถหลุน แต่ลากกันตามนี้ลากกันไป ไปดูสิตัดหญ้าครับ ไปตัดหญ้าหัว ตัดหญ้า ดังนะ จะได้ยินไหม
ต้องเตรียมอะไรมั่งเนี่ยตัดหญ้าเนี่ยพ่อ
ตัดหญ้าก็เตรียม ไม่มีอะไรหรอก ก็มีเครื่องนี่แหละตัดหญ้าอยู่ มันไม่มีอะไรมาก เตรียมตัด
เตรียมตัด
อย่างเดียว
เตรียมตัดอย่างเดียว
เดี๋ยวก็ดูวิธีตัดหญ้า
ไม่
วิธีตัดหญ้า
ติดเครื่อง
เครื่องก่อนติดเครื่องครับ
เอาดับ
โชคหน่อยเดี๋ยวนี้ สวิก โอ้ย จะหกใช่ไหมก็หลุยเปิดน้ำมันดีกว่า
เปิดน้ำมัน
ตัดหญ้าแล้วนะดู
นี่วิธีการตัดหญ้า ตรงแนว ไม่ต้องตัดอย่างนี้ครับ
เนี่ยต้องตัดเป็นแถวๆวันนี้นะเวลาตัดหญ้า เพราะว่ามันจะหอบง่าย
ต้อง มันจะหอบง่าย ก็คือเก็บจากตรงนี้ไป แล้วก็ไปใส่ที่รถลุนนู่น
รู้
เดี๋ยวไปดูแถวสองกันดีกว่าเนาะ ว่าแถวสองเป็นไงพ่อเนาะ
ดูแต่ต้องว่า
เดี๋ยวดูแถวสองนะครับว่า professional ในการตัดหญ้าเขาตัดยังไงแต่ต้องติดเครื่องใหม่ก่อนอีกทีนึง <laughs> ลุย คอยดูนะครับนี่อยากจะจับวางไม้บรรทัดเลยนะครับ นี่ฮะ โอ้โห โอ้โห นี่คือวิถี การตัดหญ้ามืออาชีพนะครับ ตัดทุกวันนะฮะ ออกมาหน่อยครับ แกตัดทุกวันนะครับแล้วก็ เวลาแกตัดเนี่ย หญ้าเนี่ยมันจะเป็นแถวไว้นะครับโหเป๊ะมากนะครับ สวยมากแล้วก็เวลาตัดจะตัดเป็นพื้นที่นะครับ จะมีพื้นที่ที่ตัดแล้วกับยังไม่ได้ตัดนะครับจะเห็นเป็นแปลงนะฮะ แปลงนี้นี่ก็จะปลูกหญ้าอย่างเดียวนะครับเอาไว้เลี้ยงวัวนะครับ นี่นะครับหญ้าสวยมากติดสปริงเกิลไว้ให้ แล้วก็จะมีรถลุนมาหนึ่งอันนะครับ นะครับผู้ชม นี่นะครับเดี๋ยวไปดูแถวสองกันครับ อันนี้ก็เป็นคลิปแรกนะครับของ ตาสำรองนะฮะ เดี๋ยวไปดูแถวสองกันนะครับ แต่ก็ตัดไปแล้วนะครับ เราพามาดูมุมนี้นะครับเดี๋ยวเสียงมันจะดังนิดนึง เกษตรครับเสียงดังอยู่แล้วนะครับผม นี่ฮะ เวลาเก็บไปเนี่ยเดิน เก็บจากตรงนี้นะครับ มาใส่นี่ปั้ว หรือลากรถลุนมาได้นะครับเป็นแถวๆไปนะครับ ปั้ว ยังไงนะพ่อ สวยไหม
ได้ไหม
ใช้ได้ไหม
ก็เจ้า
อันนี้มีใครบอกเทคนิคไหมว่าต้องตัดอย่างนี้
ไม่หรอกเราก็ตัดของเราเองเราคิดเราเอง
ครับ เทคนิคเราเองเลย โอ้โหดูครับจังหวะเหวี่ยงนะครับนะ เทคนิคการตัดหญ้าวัวนะครับ ของเพชรบุรีของเรานะครับตาสำรองนะครับนี่ครับดูกวีเดี๋ยวให้ไปดูจังหวะซูมใกล้ๆนะครับ แกจะมีตัวปัดอยู่นะครับ ก็หลายๆท่านนะครับ นี่ครับ จะมีตัวปัดอยู่ โอเคนะครับผม